สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่KOMNA Channel นะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ ในซีรีส์ของ Dragon Ball นะครับกำลังสนุกสนานและก็เมามันอย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับภาคล่าสุดครับ Dragon Ball Super ครับ ก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาตรงนั้นครับ มาดูถึงเรื่องราวความเป็นมาของชาวไซย่ากันก่อนครับ คลิปในวันนี้ครับ ต้นกำเนิดซูเปอร์ไซย่านักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลครับ ชาวไซย่าพวกเขาอาศัยอยู่บนดาวเบจิต้าที่มีราชาเบจิต้านั้นปกครองอยู่ ซึ่งแต่เดิมทีครับดาวเบจิต้ามีชื่อเดิมว่าเป็นดาวพืชนะครับ และที่ดาวเบจิต้านี่ครับมีตำนานเล่าขานมาแต่ช้านานแล้วนะครับว่าจะมีชาวไซย่าที่แข็งแกร่งครับที่สามารถแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ เมื่อแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้แล้วก็จะกลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนะครับ ชาวไซย่าเองก็เป็นเผ่าพันธุ์นักรบที่แข็งแกร่งมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ เมื่อชาวไซย่าทุกคนเกิดมาครับ ทุกคนจะมีลักษณะพิเศษครับ นั่นก็คือมีหางติดตัวมากันทุกคนเลยนะครับ และชาวไซย่าแต่ละคนนั้นก็สามารถแปลงร่างกลายเป็นลิงยักษ์ได้ด้วยครับ ก่อนที่ดาวเบจิต้าจะถูกฟรีเซอร์นั้นทำลายลงไปครับ ฟรีเซอร์ได้ว่าจ้างชาวไซย่าให้ไปทำลายดาวต่างๆ ให้ไปยึดครองดาวต่างๆ ตามคำว่าจ้างของฟรีเซอร์นะครับ ก็เหมือนกับเป็นการล่าอาณานิคมนะครับ ถ้าฟรีเซอร์อยากได้ดาวดวงไหนก็จะจ้างชาวไซย่าเนี่ยนะครับให้ไปทำลายดาวดวงนั้นครับ ไปยึดครองดาวดวงนั้นครับมาเป็นของตัวเองนะครับ ในขณะที่ฟรีเซอร์ได้ว่าจ้างชาวไซย่าแล้วก็หลอกใช้ชาวไซย่าไปเรื่อยๆนะครับ ฟรีเซอร์ก็มีความกังวลแล้วก็กลัวในตำนานของซูเปอร์ไซย่านะครับว่าซูเปอร์ไซย่านั้นอาจจะปรากฏตัวขึ้นซูเปอร์ไซย่าที่เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลปรากฏตัวขึ้น ตัวฟรีเซอร์เองก็จะไม่สามารถสู้ซูเปอร์ไซย่าได้อยู่แล้วครับไอตัวฟรีเซอร์ก็เลยคิดแผนชั่วร้ายขึ้นมาครับคิดที่จะทำลายดาวเบจิต้าครับแต่ก่อนที่ฟรีเซอร์จะได้ทำลายดาวเบจิต้าครับบาดักได้รู้ตัวก่อนครับและบาดักคือใครครับบาดักก็คือพ่อของโงกุลเนี่ยครับเป็นพ่อแท้ๆเลยนะครับหน้าตานี่เหมือนกันเด้เลยนะครับสำเนาถูกต้องครับแต่ว่าบาดักจะมีแผลเป็นอยู่ที่บริเวณแก้มนะครับบาดักพ่อแท้ๆของโงกุลครับได้ชื่อว่าเป็นนักรบชั้นต่ำของดาวเบจิต้าครับซึ่งเป็นคำดูถูกที่แหม ดูถูกกันซะเหลือเกินนะเรียกว่าเป็นนักรบชั้นต่ำเลยนะอะไรจะดูถูกกันขนาดนั้นครับแต่ว่าบาดักมีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับนั่นก็คือการที่เขาฟื้นฟูตัวเองได้เร็วมากๆครับไม่ว่าจะบาดเจ็บแค่ไหนเขาจะเป็นคนที่ฟื้นฟูสภาพตัวเองได้เร็วมากๆครับก่อนที่ดาวเบจิต้าจะถูกฟรีเซอร์ทำลายลงไปและบาดักก็ได้รู้ตัวล่วงหน้าครับช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเล็กน้อยครับบาดักก็ได้เป็นพ่อคนเต็มตัวนะครับเพราะว่าโงกุลได้ถือกำเนิดขึ้นมาครับยังเป็นเด็กทารกนะฮะแต่ว่าโงกุลตอนเกิดมาครับนี่คือสภาพน่าสงสารมากครับความสามารถในการต่อสู้ติดดินนะนั่นก็คือกระจอกสุดๆนะครับเมื่อบาดักรู้ว่าลูกของตัวเองก็เป็นนักรบชั้นต่ำไม่ต่างจากตัวเองเนี่ยครับก็ทำให้บาดักนี่ถึงกับหงุดหงิดเลยนะครับแหม มีลูกทั้งทีไม่ได้เรื่องอะไรอย่างนี้นะเมื่อรู้ว่าโงกุลกระจอกงอกง่อยสักขนาดนี้ครับชาวไซย่าก็เลยตัดสินใจส่งโงกุลไปที่ดาวโลกนะครับเพราะเชื่อว่าถึงแม้ว่าโงกุลจะมีความกระจอกงอกง่อยสักแค่ไหนครับแต่ไอ้ดาวโลกดาวเล็กๆดวงนี้ครับมันคงไม่คณามือของโงกุลนะครับคิดว่าโงกุลคงจะใช้เวลาไม่นานก็คงจะทำลายดาวดวงนี้ได้แล้วนะครับส่วนชื่อที่เรียกว่าโงกุลเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นชื่อจริงๆของโงกุลนะครับชื่อโงกุลเนี่ยมาถูกเรียกในตอนที่โงกุลนั้นมาอยู่ที่ดาวโลกครับชื่อจริงๆของโงกุลถูกเรียกว่าคาคารอตนะฮะในตอนที่โงกุลนั้นยังอยู่บนดาวเบจิต้าครับเป็นชื่อของชาวไซย่านั่นเองครับส่วนตัวบาดักเองครับเมื่อรู้ว่าดาวเบจิต้ากำลังจะถูกทำลายครับก็ได้เผชิญหน้าตรงๆกับฟรีเซอร์เลยนะครับแต่ว่าฟรีเซอร์นั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งมากครับการโจมตีเพียงครั้งเดียวของฟรีเซอร์ครับทำให้ดาวเบจิต้านั้นถึงกับหายไปเลยครับรวมถึงตัวบาดักเองด้วยนะครับที่ถูกฟรีเซอร์ทำลายไปในเวลาเดียวกันครับแต่ว่าบาดักนั้นไม่ได้ตายนะครับในการโจมตีครั้งนั้นของฟรีเซอร์ครับทำให้บาดักได้หลุดมาอยู่ในโลกของอดีตครับเมื่อบาดักได้ย้อนอดีตมาครับบาดักก็ต้องมาเผชิญหน้ากับชิวเล็กครับชิวเล็กคือสลัดอวกาศที่มีพลังมากที่สุดในจักรวาลครับแล้วก็เป็นบรรพบุรุษของฟรีเซอร์ครับบาดักก็ต้องมาสู้กับชิวเล็กนะครับแต่ว่าชิวเล็กนั้นพลังแข็งแกร่งมากครับบาดักสู้ไม่ได้เลยนะครับทำให้บาดักนั้นโกรธเกลียดความอ่อนแอของตัวเองครับความโกรธความเกลียดในความอ่อนแอของตัวเองนะครับ ระเบิดพลังออกมากลายเป็นซูเปอร์ไซย่าครับ เมื่อบาดักกลายร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วครับก็สามารถจัดการกับชิวเล็กได้อย่างง่ายดายครับส่วนทางด้านชิวเล็กครับก่อนที่ชิวเล็กนั้นจะสิ้นใจครับก็ได้สั่งเสียกับลูกน้องของตัวเองนะครับว่าให้คอยเตือนลูกหลานของตัวเองด้วยให้คอยเตือนพวกพ้องของพวกชิวเล็กด้วยนะครับว่า ฝากลูกเมียข้าด้วยไอคนที่เปลี่ยนผมเป็นสีทองได้ไอพวกนั้นมันคือชาวไซย่าระวังมันไว้ให้ดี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  ฝากลูกเมียข้าด้วยก็นั่นแหละครับก็ทำให้เกิดเป็นตำนานซูเปอร์ไซย่าขึ้นมานะครับเพราะว่าบาดักครับได้หลุดเข้าไปในโลกแห่งอดีตครับแล้วก็ไปแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าครับแล้วก็ไปฆ่าบรรพบุรุษของฟรีเซอร์ครับก็ทำให้ฟรีเซอร์นั้นมีความกลัวมีความกังวลมีความระแวงในชาวไซย่าอยู่แล้วนะครับว่าถ้าวันใดวันหนึ่งซูเปอร์ไซย่าถือกำเนิดขึ้นมาครับตัวของฟรีเซอร์เองจะต้องโดนกำจัดไปนะครับก็เลยชิงกำจัดพวกชาวไซย่าซะก่อนครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับตำนานซูเปอร์ไซย่าที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลครับซูเปอร์ไซย่าคนแรกของจักรวาลนั่นก็คือบาดักนะฮะพ่อแท้ๆของโงกุลหรือว่าคาคารอตนะฮะมาดูสติกเกอร์ไลน์ของผมนะครับก็นี่ครับสติกเกอร์ไลน์เป็นผลงานของผมเองนะครับคิดเองเออเองไอเดียคำพูดอะไรก็คิดเองหมดเลยนะครับอยากซื้อก็ซื้อครับไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อครับสบายๆอยู่แล้วครับไปดูที่ช่วงต่อไปกันเลยครับถามดีๆตอบกวนๆครับ สำหรับเนื้อหาในช่วงถามดีๆตอบกวนๆในวันนี้ครับผมก็ได้เอาคอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับที่มาเม้นต์ในคลิปวิดีโอที่ชื่อว่าช่วยด้วยผมโดนดูดคลิปนะฮะก็จะมีช่องหนึ่งครับที่ดูดคลิปวิดีโอของผมแล้วก็ไปลงในช่องของเขาซะอย่างนั้นนะครับ พอผมลงไปปุ๊บครับแทนที่จะมีแฟนเพจของผมนะครับมาแสดงความเห็นใจหรือว่าให้กำลังใจกันนะครับแต่กลายเป็นว่าไม่ใช่นะ แฟนเพจผมเป็นคนอารมณ์ดีนะครับก็มีคนมาแบบว่ามาหยอกล้อมาแซวกันซะอย่างนั้นนะเดี๋ยวไปดูความอารมณ์ดีของแฟนเพจผมกันหน่อยดีกว่าครับว่าพวกเขาอารมณ์ดีกันแค่ไหนบ้างครับ คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าพี่บอกเองนะว่าดัดแปลงได้เดี๋ยวจัดให้ก็ <laughs> คือนี่พูดจริงหรือพูดเล่นกันเนี่ยไม่เอานะครับคือจะมาดัดแปลงอะไรไม่เอานะครับ อย่าดูดดีที่สุดแล้วนะ <laughs> เอาจริงๆนี่คือผมเครียดนะครับเนี่ยนะแล้วดูแฟนเพจแต่ละคนนะเครียดไม่ลงครับ และนี่ก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับซึ่งมาโพสต์ในคลิปนั้นนะครับคลิปช่วยด้วยผมโดนดูดคลิปนะน้องเขามาบอกว่าพี่ว่าแชงคูดกับหนวดขาวใครจะชนะแล้วคือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อหาของคลิปที่ลงไป <laughs> น้องเอาฮาใช่ไหมครับ แล้วแชงคูดกับหนวดขาวใครจะชนะแล้วพี่จะรู้ไหมครับมันไม่เคยสู้กันจริงๆก็เดาว่าหนวดขาวแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นได้ชื่อว่าผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับ <laughs> โดนดูดคลิปนะเฮ้ยขอความเห็นใจหน่อยได้ไหมเนี่ย และนี่ก็เป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่มีสองสาวครับเข้ามาพูดเล่นกันนะครับก็ <laughs> คนแรกครับบอกว่าเดี๋ยวบอกอุซปให้ใช้ฮาคิสังเกตแล้วส่งพวกไปสัก2 ล้านคนตื้บมันให้แฮชแท็กจัดไปชุดใหญ่ไฟกระดึบ <laughs> ไฟกระดึบคืออะไรครับและน้องอีกคนนึงนะก็มาบอกว่าอีกฝ่ายมีฮาคิแห่งการก๊อปปี้ก็อารมณ์ดีกันอยู่2คนนะครับไม่ได้เห็นใจคนที่ถูกกระทำอย่างผมเลยนะฮะ เดี๋ยวยังมีการมาบอกอีกนะครับว่าเขาเรียกมุกไม่ฮาพากันเครียดครับจริงๆแล้วมุกไม่ฮาพากันเครียดมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะเพราะว่าพี่เครียดตั้งแต่ก่อนน้องจะเล่นมุกแล้วครับ <laughs> แล้วมาเล่นมุกอย่างนี้อีกนะครับ <laughs> อีกคนนึงนะครับก็มาบอกว่าสัญญานะว่ามันคือมุกไม่ใช่เปลือกกล้วยครับก็เอาครับก็2คนนี้ก็ไปตั้งตลกคาเฟ่อะไรกันก็ได้นะครับถ้าทางจะหาดีนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่าใส่รูปใหม่ซะหน่อยก็โอแล้วอุ๊ยคิดดังไปนิดฮ่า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 และหัวเราะมาซะยาวเลยครับ <laughs> คือไม่ดูดนะไม่ต้องดูดนะครับถึงจะดูดไปแล้วใส่รูปใหม่ก็ไม่โอเคนะครับ <laughs> ไม่ต้องดูดแต่ดีที่สุดแล้วครับแหมแล้วมีการมาบอกเทคนิคนะฮะมีการมาบอกเทคนิคมีการชี้โพงให้กระลอกด้วยนะครับแหมฮะจะแนะนำให้คนที่ดูดนะครับไปใส่รูปสมัยนะครับ <laughs> ไม่เอานะครับไม่ทำอย่างนั้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับก็ยังมีอารมณ์เล่นอยู่นะครับบอกว่า dislike แรกครับก็ <laughs> ขอความเห็นใจได้ไหมครับคือ <laughs> ผมโดนดูดคลิปนะเฮ้ยแล้วยังมาจะมา dislike อะไรอีกนะ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นเลยครับ <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับดูดแบบไม่เนียนเลยอ่ะต้องดูดแบบเนียนสิแล้วจะเนียนไม่เนียนมันก็ไม่ควรดูดเลย <laughs> ไม่เอานะครับเนียนไม่เนียนก็ไม่ควรจะดูดนะครับโอ้โหแล้วดูคอมเมนต์แต่ละคนนะที่มาคอมเมนต์นี่คือ ยังไม่ได้มีการเห็นใจหรือว่า <laughs> อยากจะช่วยเหลืออะไรผมเลยนะครับคือแต่ละคนนี่บอกว่าดูดอย่างงู้นสิดูดอย่างนี้สิแก้พงแก้ภาพบ้างอะไรก็ไม่รู้นะ ความเห็นใจอยู่ที่ไหนครับสังคมไทยสมัยนี้ และคอมเมนต์ต่อมาครับคอมเมนต์นี้ก็น่าจะเป็นการอัดอั้นตันใจในอะไรสักอย่างครับเพราะอาจจะโกรธแค้นแทนผมอย่างมากๆครับดูภาษาที่เขาพิมพ์มาครับคือ โกรธจนแบบพิมพ์ไม่เป็นภาษาครับคิดดูแล้วกันครับ น่าจะเป็นคอมเมนต์ที่เป็นเรื่องเป็นราวที่สุดในช่วงถามดีๆตอบกวนๆครั้งนี้แล้วครับทุยไม่ใช่ <laughs> พิมพ์อะไรมาครับแล้วสื่อความหมายอะไรใครจะรู้ <laughs> พิมพ์อะไรมาไม่รู้นะครับ @b @ ดอกจันอะไรก็ไม่รู้นะสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ดูครับดูคือแฟนเพจผมแต่ละคนนะคือแต่ละคนนี่เป็นคนอารมณ์ดีทั้งนั้นเลยนะครับทำเรื่องเครียดให้มันกลายเป็นเรื่องตลกขบขันได้นะครับก็ เอาละครับขอจบช่วงถามดีๆตอบกวนๆไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูต่อนะครับว่าช่องที่เขา copy ผมไปเนี่ย เขาจะลบวิดีโอหรือเปล่านะครับก็ยังหวังนะครับว่าเขาจะลบนะก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันนะครับคือถ้าเกิดว่าเขาอยากจะทำวิดีโอที่เกี่ยวกับการ์ตูนก็ทำได้นะครับคือทำเลยครับขอแค่อย่าดูดหรือว่าอย่าก๊อปปี้ของคนอื่นแค่นั้นนะครับก็สร้างเนื้อหาขึ้นมาเองครับมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรอยู่แล้วนะครับรูปก็หาได้ตาม Google ทั่วไปนะครับเนื้อหาก็ถ้าเป็นคนอ่านการ์ตูนก็จะมีเนื้อหาอะไรมาทำอยู่แล้วนะครับแต่ขออย่างเดียวครับอย่าก๊อปปี้ของผมเลยนะ มันจะเป็นปัญหาครับคือถ้าเกิดว่า Copy ไปอย่างเงี้ยมันจะมีสิทธิ์ทำให้ช่องของผมเนี่ยโดนแบนนะครับนี่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าเขาจะฟังอยู่นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับKOMNA Channel ครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากจะรับฟังคลิปใหม่ๆของผม หรือว่าฟังเนื้อหาสาระดีๆจากผม หรือว่าฟังเรื่องเล่าตลกขำขันจากผม ก็สามารถกดได้ที่ตามรูปภาพเลยนะครับ ผมได้เชื่อมต่อลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ